ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พามาชมอีกหนึ่งแปลงที่ต้องการที่จะขาย นี่เลยอยู่ด้านหน้าธาราตรงนี้ เนื้อที่ทั้งหมด สามสิบไร่ 1 งาน 46 ตารางวา ตรงนี้เป็นนสสามกนะฮะแต่ว่าแปลงข้างเคียงนี้เป็นนเอ่อเป็นโฉนดคุดแดงหมดแล้วเป็นนสสี่จหมดแล้ว อันนี้คือทางสาธารณประโยชน์เข้ามา แต่ปัจจุบันนี้มันยังรกแบบนี้ต้องเดินผ่านทางที่คนอื่นก่อนเข้ามานะฮะ ต้องเอารถไถมาดันถึงจะเข้าถึงพื้นที่ได้ แต่มีทางสาธารณะแน่นอนนะฮะ มุมนี้มุมหนึ่งนะฮะจากตรงนี้ ออกไปถนนที่เป็นถนนลาดยางก็ระยะทางประมาณ ห้าร้อยเมตร น่าจะได้นะตรงนี้ นะครับ และก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นถนนสาธารณประโยชน์ด้านนี้นะฮะ แปลงของเราด้านซ้ายมือที่ธาราเดินอยู่ตรงนี้เป็น ทางสาธารณประโยชน์นะฮะ ที่ดินตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับปลูกมันปลูกยูคาปลูกไผ่ นะพิกัดอยู่ตำบลนนทรี อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งตรงนี้ห่างจาก ถนนหมายเลขสามสิบสามนะครับ ถนนสุวรรณสอน ระยะทางประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะ เข้ามา นสสามกตรงนี้สามารถที่จะทำเรื่องขึ้นโฉนดได้เลยนะฮะไม่ต้องติดประกาศ นะครับ ก็ทำเรื่อง ขึ้นโฉนดทันทีได้เลยนะฮะ อยู่ด้านหลังสนามกอล์ฟ ฮิลไซด์คันทรีโฮมนะฮะตรงนี้ มองเห็นวิวเขานะฮะตรงที่เรามองเห็นอยู่ด้านหน้าธาราตรงนี้ เป็นทิวเขาใหญ่นะฮะ ถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับจะอยู่ฝั่งซ้าย นะเลยสี่แยกประจันตคามมา ระยะทางประมาณ สิบเจ็ดกิโลเมตรนะฮะจากสี่แยกประจันตคามมาตรงนี้ ตอนนี้ธาราเข้าตรงบริเวณสนามกอล์ฟเลย เพราะว่าทาง ที่เข้ามาตรงนี้มัน มีหลุมมีบ่อกลัวรถจะติดนะฮะก็เลี่ยงครับขับขับเข้าทาง สนามกอล์ฟ เข้ามาเลาะๆเข้ามานะฮะตรงนี้ ตรงนี้บรรยากาศดีนะฮะ บรรยากาศดีมีทางสาธารณประโยชน์ไฟฟ้าน้ำประปานี้ไม่มีนะฮะ ก็ห่างประมาณห้าร้อยเมตรเช่นกันนะฮะ รูปแปลงสวยงาม นะเดี๋ยวทาราให้ดูนะฮะตอนนี้ ไม่ได้เขียนโฉนดมาด้วยนะฮะนสสาม นสสามก แต่รูปนี้สวยงามนะฮะได้ป่าอยู่หย่อมหนึ่งนะครับประมาณสองงาน บริเวณพื้นที่ป่า นะครับรอบด้านสวยงามด้วยภูเขานะฮะทิวเขาใหญ่ จากตรงนี้ไป สี่แยกกบินทร์บุรีก็ประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตร ปลูกมัน แปลงสวนยูคานี้เป็นโฉนดแล้วนะฮะ ตรงนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของที่เดิมนั้นจะมีเวลา ไปเดินเรื่อง นะครับขึ้น ออกรังวัดเพื่อที่จะทำโฉนดลงหมุดหรือเปล่านะฮะตรงนี้ แล้วก็แปลงนี้นะครับเจ้าของไม่มีเวลาไปนะเจ้าของมีอายุแล้วเดินทางค่อนข้าง จะลำบากนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศสวยงามทีเดียวอันที่เรามองเห็นตรงแผงประปาตรงนี้นะฮะเป็นแผงประปาของสนามกอล์ฟ ฮิลไซด์คันทรีโฮม เข้ามาก็จะมีสวนยางพารานะฮะ และก็มี เขาปลูกทุเรียนเดี๋ยวธาราพา เดินไปชมนะครับเป็นแปลงข้างๆ ที่เจ้าของที่เขามาพัฒนา นะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะพัฒนาต่อเพิ่มเติมได้นะครับเห็นผมเห็นเขาขุดบ่อด้วยแปลงนั้นน่ะแปลงที่ธาราเดินผ่านเข้ามา มีขุดบัวขุดบ่อครับ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่ามีน้ำหรือเปล่าตรงนั้น นสสามกนี่ก็คือ ระหว่างจะมีการ วัดจากระหว่างรูปถ่ายทางอากาศนะฮะ ก็มีเลขที่ดินเล่มที่เลขที่ดินพวกนี้หมายเลขนะฮะ ก็จะ แต่ก็ยังไม่ละเอียดเท่ากับ โฉนดคุดแดงนะฮะนสสามกก็ลองลองจากนสสี่จนะฮะซึ่ง สามารถซื้อขายทำ ธุรกรรม นิติกรรมต่างๆได้เลย นะฮะเข้าจำนองเข้า ขายฝากขายซื้อขาย เป็นหลักประกันต่างๆได้หมดนะฮะตรงนี้ พอธาราเดินมาจุดนี้นะครับจะเป็นที่สูง ตรงที่ธารายืนอยู่นี้เป็นที่สูง slope ลงนะฮะตรงนี้จะมองเห็นวิวเขา วิวเขาใหญ่ชัดเจนนะฮะแต่ตอนธาราเดินมาจาก ข้างล่างนะฮะมองไม่ไม่เห็นนะฮะตรงนั้น ตรงนี้ก็สามารถที่จะพัฒนาเป็นที่อยู่อาศัย ได้นะ เป็นที่ พักผ่อนที่ดีแลก ในช่วงฤดูหนาวนะฮะ มากางเต็นท์ตรงนี้ บรรยากาศนี่ ผมว่าเย็นสบายนะฮะตรงนี้ เพราะว่าอยู่ ห่างชายเขาแค่ประมาณ ไม่ถึงสองกิโลเมตรนะฮะ สามสิบไร่หนึ่งงานหกสิบสี่ตารางวา ตำบลนนทรี อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีตรงนี้ เราขายยกแปลงนะฮะ สำหรับท่านใด ต้องการแบ่งครึ่งๆก็ลองหาเพื่อนมาหารกันได้นะ ตรงนี้แปลงนี้ นะ ที่ธาราเดินอยู่ตรงนี้ก็เป็นทางสาธารณประโยชน์ เหมาะ เหมาะพัฒนาเป็นสวน นะ สวนยางพารา สวนผลไม้ สวนไม้เศรษฐกิจพวกนี้ก็ได้นะครับ เมื่อก่อนนี้ตรงนี้ก็น่าจะมีต้นไม้เยอะพอสมควร แต่ว่า รู้สึกว่าเขาจะตัดไปนะ ธาราเห็นหลายๆตอนะครับ ที่เขา ที่เขาตัดไปนะฮะ เห็น เห็นซากมันอยู่ ซากตอไม้นะ เดี๋ยวเราเดินลงไป เดินตัดตรงไปนี้ก็ได้มั้งนี่ นะ ดินนี้เป็นดิน ดินร่วนผสมทรายนะฮะ ดินแบบนี้นี่ได้หัวมัน นี่ขนาดใหญ่เลยนะฮะตรงนี้ บรรยากาศโอโซนธรรมชาติที่สุดแล้วนะฮะตรงนี้แปลงนี้ <laughs> สะดุดตอมัน ล้มเมื่อกี้ <laughs> ล้มต่อนะ โอ้เริ่มมีหญ้าขึ้นสูงนะตรงนี้แต่ว่าเขายังไม่มาถอนหญ้านะ ปกตินี่ พวกนี้ครับต้องถอนออกนะเพื่อที่จะ ไม่ให้แย่งพวก สารอาหารจาก วัชพืชพวกนี้นะ เราต้อง อ๋อเนี่ยครับขอบเขต อันนี้คือเขตแนวเขตแดนนะฮะ นี่ ด้านข้างนี้เขาก็ปลูกยูคานะ เนี่ย ยูคา ถ้าท่านใดต้องการมาเดินมาชมสภาพแวดล้อมก่อนตัดสินใจที่จะซื้อขายแปลงนี้ครับก็ ต้องเดินเข้ามาเพราะว่าทางที่เป็นสาธารณประโยชน์นั้น มันรกนะฮะต้องจอดรถไว้ข้างนอกแล้วก็เดินเข้ามาประมาณ สามสี่ร้อยเมตรสามร้อยเมตรน่าจะได้นะ ขออนุญาตเดินผ่านที่คนอื่นเข้ามานะฮะ แปลงนี้นั้นนะครับราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ต่อไร่ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทต่อไร่นะฮะราคาประเมินจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาท ราคาประเมินข้างเคียงที่เป็นนสสี่จคือโฉนดคุดแดงนะฮะ ก็ขายเกือบขายตามราคาประเมินนะฮะ ราคานี้เจ้าของโอนให้ นะครับส่วน ขึ้นเป็นโฉนดนั้นลูกค้า ต้องไปดำเนินการเองนะครับ หรือว่าจะ เดินเรื่องในวันที่ทำการซื้อขายเลยก็ได้นะแปลงนี้ เนี่ยครับแนวเขตมาจนถึง นี่เลย นะครับมีเสาเสาใหญ่ๆอยู่ตรงเนี้ย นี่ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นน้ำซับด้วยนะฮะนี่ ฝนตกมาเห็นไหมครับ อันนี้แปลงข้างเคียงนะฮะ แปลงข้างเคียงพี่เขาก็จะ ล้อมรั้วนะปักเสา วางแนวเขตไว้แล้วนะฮะแปลงข้างเคียง แปลงของเรานี้จะอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งนี้ นะยาวไปเลยเขามีแนวเขตอยู่แล้วครับฝั่งนี้ ซึ่งแปลงข้างเคียงนี้ก็เป็นโฉนดอยู่แล้วเนี่ย นะครับเขาก็มีหลักหมุดของเขา นะฮะแปลงข้างเคียงนี้รู้สึกว่าจะสามสิบกว่าไร่นะฮะเมื่อก่อนนี้ เกาหลีมาเช่าทำที่ อะไรนะไดกอล์ฟหรือเปล่าครับแบบซ้อมนะฮะ สนามซ้อมนะครับแต่ตอนนี้เขา ไม่เช่าก็เลยเขาก็เลยมามาพัฒนาเป็นสวน สวนยางพาราแล้วก็อันนี้คือสวนทุเรียนนะฮะ สวนทุเรียนที่เขาพัฒนา ธาราก็จะขออนุญาตพี่ที่ดูแลสวนนะครับเดินเข้ามาฝั่งนี้เพราะเพราะว่าเจอแกอยู่ครับเมื่อกี้นี้ แต่ถ้าเราจะเดินตามทางสาธารณประโยชน์ด้านนู้นนะฮะ ธาราบอกได้เลยว่ามันรกมากนะฮะไปไม่ได้ ต้องเอารถไถมาดันนะครับดันทางสาธารณประโยชน์ถึงจะเดินทางเข้ามาได้นะฮะ ดูแปลงนี้เขาพัฒนาก็สวยงามดีนะฮะเป็นตัวอย่างได้ ก็ขออนุญาต เดินผ่าน แล้วก็ถ่ายบรรยากาศไปฝากกับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่สนใจมาพัฒนาพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีตรงนี้ ให้เป็นสวน นะฮะ ให้เป็นที่พักอาศัยหรือว่าเป็นที่ตากอากาศของท่านก็ยังได้นะ เวลาท่านเดินทางออกมาจากในเมือง มาพักผ่อนมา สูดดมบรรยากาศบริสุทธิ์นะฮะโซนนี้ ก่อนที่จะไปทำงานต่อ ด้วยสมองที่ปลอดโปร่งนะฮะตรงนี้แนะนำได้เลยนะฮะธาราสังหาปราจีนขอเสนอแนะแปลงนี้เลย สามสิบไร่ หนึ่งงาน สี่สิบหกตารางวา อันนี้เป็นตัวอย่างของพี่เขานะครับที่เขาขุดบ่อ แต่ไม่ทราบว่าบ่อตรงนี้ลึกขนาดไหน ก็ประประมาณประมาณเรานะฮะดูจาก ขอบบ่อแล้วนะ ครับวันนี้นั้นธาราอสังหาปราจีนนะครับ พา ทุกท่านนะครับเข้าชมแปลง สามสิบ ไร่ หนึ่ง งาน 46 ตารางวา ราคาไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ตรงนี้พิกัดตำบลนนทรี อำเภอ กบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี เราขายยกแปลงนะครับ ตรงนี้ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะธาราอสังหาปราจีนขออวยพรให้นะครับ ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง มีลูกค้ามากมายมาสนับสนุนกิจการของท่านนะครับ ธาราอสังหาปราจีนขอขอบพระคุณครับ